ของคนไทย ซึ่งมีมากี่ปี
สิบปีแล้วครับผม
สิบปี
เอาเหรอ
อันเนี้ยเซรั่มน้ำมันมะพร้าวขายมาแล้วห้าล้านขวดเราขายทั้งหมดกี่ประเทศ
ทั้งหมด สิบหก ประเทศแล้วครับ
สิบหก ประเทศ แล้วหนึ่งในนั้นมีประเทศจีนและประเทศญี่ปุ่น ที่พูดสองประเทศนี้เพราะว่าสองประเทศนี้ขออย
อือฮึ
ยากมากๆครับผม
อย่าเรียกว่ายาก
อืม
โคตรยาก
<laughs>
ถ้าคุณไม่ได้มาตรฐานเขาเขาไม่ให้แต่เราได้อย.แบบได้จริงๆซึ่งเป็นแบรนด์ไทยไม่กี่แบรนด์ที่ได้เนาะ
อืม อืม
ใช่ครับผม
เราคือหนึ่งในนั้นพิณนารา
แล้วตัวนี้ดียังไงคุณแม่คะ
วันนี้เรามาทั้งหมดสาม item หนุ่มแหม่มขออนุญาตพูดถึง
อ่า
item ที่หนุ่มแหม่มปลื้มแล้วชอบมากที่สุด
เนี่ยอ่า
อันนี้คือเซรั่มน้ำมันมะพร้าว
คือ ทาหน้าเหรอคุณแม่อืม
ราคาดีกลิ่นดี คุณสมบัติดีมาก จบทุกอย่างทั้งตัวในขวดนี้ขวดเดียว
นี่เจ๋งอ่ะ
คุณสามารถที่จะถูแบบนี้แล้วก็ทาผิวคุณทาได้ตั้งแต่ศีรษะ
เออ
หน้าไม่แพ้
ผมผมได้หมด
ผมเผิมคอโดยเฉพาะผู้หญิงที่แบบคอหน้าตึงแต่คอไม่ตึงก็ไม่ไหวนึกออกป่ะเราก็ต้องลากมาเลยจากคอแล้วก็ตาทาทั้งตัวหลังอาบน้ำมันใช้ได้ทั้งตัวอันเนี้ยเป็น item ที่หนุ่มแบบ love ที่สุด
ค่ะ
และของคุณแม็กมาสอง item item แรกคืออะไรคะ
ซุปเปอร์เซรั่มนะครับผม
อืมอืม
ซึ่งซุปเปอร์เซรั่มนะครับก็เป็นเซรั่มสูตรเข้มข้นนะครับซึ่งด้านในเนี่ยก็จะมีไฮยาลูรอนสามโมเลกุลนะครับเซรามายห้าชนิดนะครับแล้วก็
อืม อืม อือฮึ
ไนอาซินามายนะครับวิตามินซีซึ่งตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการดูแลผิวนะครับ
อือฮึ อืม อือฮึ
อือหือ
ให้
อือฮึ
ชุ่มชื้นนะครับแล้วก็ผิวแลดูกระจ่างใสไปพร้อมกัน
อืม สำหรับผิวหน้าโดยเฉพาะ
ใช่ครับผม
แข็งแรงใช่ไหมทำให้ผิวแข็งแรง
ช่วยให้ฝ้ากระหลุมสิวริ้วรอยแลดูดีขึ้นขวดเดียวรู้เรื่อง
อืม
ใช่
อืม
และอีกหนึ่ง
ครับเดี๋ยว
item
ซุปเปอร์ครีมนะครับพินารา
อืม
Perfect Repair Super Cream นะครับ
อือฮึ
เป็นเนื้อครีมสูตรเข้มข้นเหมือนกันนะครับที่มีส่วนผสมของโสมแดงเกาหลีนะครับไม่มีน้ำหอมกลิ่นด้านในเนี่ย
อือฮึ อืม อือฮึ อือฮึ
นะครับจะเป็นกลิ่นจากโสมแดงเกาหลีโดยเฉพาะซึ่งตัวโสมแดงเกาหลีเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ของ
อือฮึอือฮึ
ginsenoside ที่สูงมาก
ค่ะ
อืม
นะครับผมแล้วก็มี alpha arbutin นะครับสารสกัดจากรากชะเอมนะครับซึ่งตัวนี้จะช่วยให้ผิวเนี่ยแลดูกระจ่างใส
อืม อืม
อ๋อ
ฝ้ากระแลดูลดเลือน
สองขวดนี้เป็น item สำหรับผิวหน้าโดยตรง
ใช่ครับ
อืม
ส่วนอันเนี้ย item เนี้ยเหมาะสำหรับคนทุกเพศทุกวัย
ได้ทั้งตัว
ผู้ชายจะชอบมากเพราะว่ามันไม่เหนียวเหนอะหนะบ๊อบบี้ใช้อ่ะชอบมากเขา
แล้วตัวไหนใช้ยังไงบ้างคะคุณแม็ก
เขาให้กลิ่นดีมาก
ตัวซุปเปอร์เซรั่มนะครับก็คือหลังล้างหน้าก็คือสามารถทาได้เลยแล้วก็พอทาซุปเปอร์เซรั่มเสร็จปุ๊บก็ทาต่อด้วยซุปเปอร์ครีมได้เลย
ก็ตามด้วยตัวนี้ อ๋อ
สำหรับหนูแหม่มนะหนูแหม่มชอบอันนี้มากที่สุด
กลิ่นดี
น้องหอมจังเลย
คือต้องบอกว่านี่คือ น้ำมันมะพร้าวที่เป็นเซรั่มที่หนูแหม่มอะตอนนี้หนูแหม่มกวาดทุกอย่างทิ้งหมดเลยอันนี้จบขวดเดียวเลย
เนาะ